Old World New World ทำไมศัพท์สองคำนี้ถึง outdated ไปแล้ว ทั้ง Guild Sommelier และก็ WSET นะครับเขาได้เลิกใช้คำศัพท์คำว่า Old World และก็ New World ในตำราเรียนเรียบร้อยแล้ว เมื่อตอนที่ผมเริ่มดื่มไวน์ใหม่ๆ คำศัพท์สองคำนี้เป็นคำบอกใบ้ที่ดีมากๆ ถึงรสชาติและก็สไตล์ของไวน์ขวดที่กำลังจะเปิดอยู่ ไวน์ New World ส่วนใหญ่จะเป็นไวน์ที่ fruity มี body เยอะแทนนินหนา และก็โอ๊กชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นของมะพร้าวคั่วหรือว่าวานิลาก็ดี Old World ส่วนใหญ่ไวน์จะ light กว่า ผลไม้ fresh กว่า แทนนินไม่ได้หนาเท่า และก็โอ๊กที่ได้ส่วนใหญ่จะเป็นโอ๊กที่ละมุนมากกว่า กลิ่นอย่างพวกไม้ซีดาเป็นต้น ปัญหาของคำว่า Old World New World เนี่ยก็คือมันทำให้เราเกิด bias ขึ้นมา แล้วก็ทำให้เราติดภาพ มันทำให้เรามีความรู้สึกว่า Old World เนี่ยเขาทำไวน์มาก่อน ไวน์มันจะต้องดีกว่า ในขณะที่ New World เพิ่งทำไวน์ที่หลัง เป็นไวน์ที่ทำเลียนแบบ แต่จริง ๆ แล้วนะครับ ประเทศอย่างอเมริกาอาร์เจนตินา หรือว่าออสเตรเลียก็ดี ซึ่งเคยถูกจัดกลุ่มว่าเป็น New World ถึงปัจจุบันเนี่ยเขาทำไวน์มาเป็นร้อยๆ ปีแล้ว ทั้งความรู้นะครับแล้วก็เทคนิคที่เขาค้นพบขึ้นมาใหม่เนี่ยหลายๆอันเนี่ยมันถูกนำไปใช้ในการทำไวน์ใน Old World อย่างประเทศในยุโรปเสียด้วยซ้ำประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับในหลาย ๆ ครั้งที่ผมทำ blind tasting กับเพื่อนเนี่ยมีบ่อยเลยนะครับที่ผมทายไวน์อเมริกันนะครับกลายเป็นไวน์ฝรั่งเศส แล้วก็ทายไวน์ฝรั่งเศสเป็นไวน์อเมริกัน และเพื่อนๆคอไวน์ทุกคนแล้วครับ คิดว่าเรายังควรใช้คำว่า Old World และก็ New World อยู่หรือเปล่า